เอาละครับท่านผู้ชมก็สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสหากันด้วยนะครับผม แล้วจะหลับตาทำไมวะเนี่ยวันนี้นะครับผมก็มีสิ่งดีๆจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับ BLEACH Eternal Soul นั่นเองสำหรับสายฟรีนะครับบอกเลยว่าโคตรเหมาะสายฟรีสายที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เซิร์ฟใหม่ๆนะครับบอกเลยว่าอันเนี้ยโคตรโหดโคตรโกงนั่นก็คือทีมเราจะสามารถ ulti ได้ทั้งหมดหกตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเอาละฮะก่อนอื่นเลยถ้าพูดถึงสายฟรีนะครับก็ต้องมีของฟรีมาแจกอีกแล้วคลิปนี้ก็คือผมจะมาแจกบัตรเติมเกมของ Razer Gold นะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีจากทาง Razer Gold ด้วยนะครับผมที่ให้บัตรเติมเกมมาแจกท่านผู้ชมนะฮะเอาละก่อนอื่นเลยไปดูวิธีเติมก่อนนะครับโคตรง่ายไปยังว่องไวเลยละกันกดมาตรงตัว E ตรงนี้ปุ๊บจากนั้นกดเติมเกมแล้วก็กดเติมเงินเกมเลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นคำว่า Razer Pin กดเข้าไปจากนั้นกดยืนยันและท่านผู้ชมก็เอาเลขทั้งหมดที่ผมแจกในคลิปนี้นะครับเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนี่แต่เลขพวกนี้คือผมเติมไปแล้วนะไม่ต้องเอาไปเติมนะเสียเวลาก็ถ้าใครดูคลิปนี้จบนะครับก็แน่นอนว่าจะต้องได้ไปเพราะว่าผมซ่อนไว้ในคลิปทุกๆนาทีเลยก็ลองต้องดูให้จบนะฮะเอาล่ะท่านผู้ชมที่คลิปนี้เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่าผมนะครับได้เลื่อนเฟซไปดูในกลุ่มแบบปึ๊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 บเอ้า ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับเขาถามว่าถ้าจะทีมแบบนี้จะสามารถเอาไปเล่นได้หรือเปล่านะครับผมประมาณนี้ผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่ะแต่ผมอาจจะไม่มีรูปนะครับเพราะว่าคือหายไปแล้วโพสต์หายไปแล้วก็คือเป็นทีมสำหรับสายฟรีนะครับทุกตัวที่ผมจะเอามาจัดในวันนี้ก็คือเป็นสายฟรีเลยนะครับผมแต่ว่าบางตัวก็ไม่ฟรีนะเพราะว่าอย่างเช่นอ่ะงินแตงโมงี้นะครับผมก็คือต้องเติมเอานะแต่ว่าแน่นอนมันมีตัวที่มาแทนได้อยู่แล้วโอเคไปดูทีมที่ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นทีมอะไรนี่เลยครับท่านผู้ชมเป็นทีมสายมังกรสีฟ้าทั้งหมดหกตัวนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหเต็มกระดานเลยทีเดียวเชียวไม่ว่าจะเป็นเจโนตมนมโตแล้วก็มาสายฟ้าทลายหินของเราจากนั้นตามด้วยพี่ปานวาลีโทชิโร่แล้วก็ซุยฟง อาร์ พี จี ขยี้หัวใจจากนั้นก็ซันเงซึนะครับผมแล้วก็พี่งินนะครับแต่จริงๆถ้าใครไม่มีงินนะครับสามารถที่จะเอาเอองินตัวปลอมนะครับผม <laughs> คือเป็นงินแบบเออร่างร่างแรกนะครับที่ไม่ได้ใส่เสื้อนะครับนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าถ้าใครที่เป็นสายเนี่ยเออสายมังกรฟ้าอะไรเนี่ยสามารถที่จะ ulti ได้ไวมากๆเพราะว่า fury มันจะค่อนข้างเยอะนะครับมากกว่าตัวอื่นเลยมากกว่าสายอื่นนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับพี่ตัวนี้ก็โหดนะครับผมสามารถ ulti ได้สองรอบติดเลยนะมันก็มีเงื่อนไขอะไรของมันสักอย่างนี่แหละแล้วก็นี่ลุงนวดนะครับผมตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับแทงแบบแทงจ้วงอ่ะปุ๊บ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 ตายหมดอะไรอย่างงี้นะฮะ เพราะว่าตัวพวกนี้ก็คือแบบเนี้ยสามารถสายฟรีก็เปิดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ก็ เอส อาร์ อย่างเดียวก็สายฟรีเปิดได้อยู่แล้วซุยฟงก็สายฟรีนะครับผมแต่ว่าเออเจมาสายฟ้านี่ผมไม่รู้ว่ามันสามารถเปิดหาได้หรือเปล่านะแต่ว่าที่ผมเติมไอ้นี่นะครับมันชื่ออะไรนะเหมือนเป็น pass Elite Pass อะไรวะ Battle Pass อะไรสักอย่างนี่แหละคือมันสามารถได้ตัวนี้มาได้เศษมารวมกันได้เว้ยและนี่ก็เป็นทีมที่ผมจะเอามาเล่นในวันนี้นะครับ ulti หกตัวนะครับผมแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรใดๆทั้งสิ้นต่างจากคลิปก่อนๆนะครับคือคลิปก่อนๆก็จะมีเงื่อนไขแบบตัวนี้ต้องตายก่อนตัวนี้ต้องแบบเออไม่ตายอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมการที่จะได้ ulti ก่อนใครเพื่อนนะครับก็ต้องมีความเร็วแล้วก็ Fury Attack ค่อนข้างเยอะนะครับวิธีอัพ Fury ก็ง่ายๆเลยอย่างที่ผมบอกเกือบทุกคลิปเลยนะเราเข้ามาตรงหน้าตัวละครนะครับจากนั้นกดไปที่โซต่อสู้แล้วก็อัพตรงนี้ครับผมโซต่อสู้มังกรฟ้านะครับคือแนะนำว่าให้อัพทุกตัวนะครับเพราะว่าเวลาแบบเออมันเหลือติงติงอะไรเงี้ยเกือบจะได้ ulti แล้วมันก็จะได้นะครับผมแนะนำว่าให้อัพเลยเพราะว่าผมก็เพิ่งมารู้ก็เมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมก็เลยทำให้แบบเอออัพช้าสู้คนอื่นได้ยากนะฮะถึงพลังผมจะค่อนข้างเยอะนะครับติด top สิบของเซิร์ฟอะไรอย่างงี้แต่ก็อาจจะสู้บางคนแทบไม่ได้เลยเมื่อก่อนนี่เลยก็อัพถึงห้าดาวนะครับสำหรับพี่งินแตงโมแล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีงินแตงโมก็แน่นอนว่าใช้งินงินแบบงินตัวปลอมก็ได้หรือว่าเออตัวอื่นก็ได้นะซันเงสึก็อัพแค่สี่ดาวนะครับแค่สี่ดาวก็สามารถ ulti ได้แล้วซุยฟงก็เช่นกันนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เช่นกัน แล้วก็เจมาสายฟ้าก็สี่ดาวเหมือนกันนะฮะนี่ด้วยเจพายุนรกนะครับก็สี่ดาวเหมือนกันเพราะว่าก็แค่สี่ดาวก็สามารถตีได้แล้วอะหรือใครที่แบบว่ามีทรัพยากรพอก็อัพถึงห้าดาวก็ได้นะกันไว้ก่อนนะครับกันไว้ดีกว่าแก้เอาละก่อนอื่นเลยเราไป test กับคนที่เป็นเพื่อนเราก่อนนะครับผมอย่างเช่นคนนี้นะครับเวลห้าสิบแปดเลยนะครับผมพลังรวมก็สี่แสนสี่นะครับก็ขอลองวัดสักตานะครับผมเอ้ยแต่บอกก่อนอีกอย่างหนึ่งคือความเร็วต้องมาก่อนนะครับใครที่ช้านะครับบอกเลยว่าไม่ได้เปิดก่อนก็ไม่ได้ ulti นะครับผมกดวัดฝีมือไปเลยละกันก็มาดีครับจานตามด้วยไปนี้ไปก่อนเลยพายุนรกทำการใบไปก่อน โป้งโอ้โหติดกอลหนนะครับได้อยู่เหมือนกันมัดสายฟ้าซัดเข้าไปที่หน้าโทชิโร่จากนั้นก็ตามด้วยโทชิโร่ฟังผมนะครับผมปานวาลีโอ้โหเสียงเกมดังไปหรือเปล่าต้องขออภัยนะครับนี่ไงซุยฟงมาต่อหกตัวแบบติดๆตัวที่สี่ไปแล้วตายไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ซันเงซึ ulti ต่อโบงโบงโบงห้าตัวผ่านไปตามด้วยพี่เต้งินแตงโมนะครับผมปาไปเลยที่กองหลัง โป้งแตกสองนะครับตอนนี้แล้วก็ตีธรรมดาไปโบะอดไม่ใบว่ะแล้วก็บ้าตามด้วยปาดหน้าเค้กแล้วก็ซุยฟงซัดหน้าหมีตายไปไอ้มีหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วก็ปิดเกมไปเลยโดยพี่เต้งินแตงโมนะครับแล้วท่านผู้ชมคิดดูนะครับว่าตอนเวลแรกๆนะครับคือประมาณสักสี่สิบห้าสิบนี่แหละน่าจะอัพได้แล้วนะคือเลือดนะครับมันจะน้อยกว่านี้เว้ยเออแล้วก็สามารถที่จะจบเกมได้ไวกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือทีมผมก็ไม่ได้อัพโหดนะครับเอาละได้เวลานะครับผมเอาไปลุยใน arena สุดโหดนะครับไม่รู้จะสู้ใครได้หรือเปล่าไอ้แต่ก่อนอื่นเลยผมขอมาแนะนำในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับวิธีอัพความเร็วแบบไวจัดๆเลยนะครับก็คือเข้ามาที่ทีมกดไปที่ไฟล์จากนั้นก็ตรงนี้เลยครับผมนี่คือแนะนำว่าให้อัพทุกตัวนะครับขึ้นกรอบม่วงนะครับผมหรือว่าบวกหนึ่งกรอบม่วงบวกหนึ่งอะไรก็ได้นะหรือว่าถ้าใครตันเท่าไหร่ก็แนะนำว่าให้อัพไปก็ได้เพราะว่าตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมเข้ามาที่นี่เลยอัลบั้มข้างบนนี้ปุ๊บตรงนี้นะครับผมค่าลงมือก่อนก็คือความเร็วแหละในส่วนของตรงอัลบั้มนะครับมันจะเพิ่มไม่เยอะเว้ยแต่ว่าดูนะในส่วนของพัฒนาตัวละครจะบวกไปอีก สองพันสี่สิบ คือแนะนำว่าให้อัพให้พัฒนาตัวละครเว้ยมันจะเพิ่มเยอะมากเว้ยเห็นไหมอัลบั้มที่เราแบบเออเอาเศษมาอัพทีละตัวกดกดกดให้มันแบบเวลขึ้นน่ะอันนี้คือช้ากว่าเห็นปะบวกแค่หกร้อยเองมาเลยครับที่ arena ตอนนี้ผมอยู่อันดับห้านะครับ โดนคุณเออตองกับคุณรอเลี้ยวเลี้ยวอะไรสักอย่างนะครับคือแม่งตีผมตลอดนะสองคนนี้เขามีความไวกับผมนะครับคือทีมผมค่อนข้างช้ามากเพิ่งมาอัพคือเพิ่งรู้ว่าวิธีอัพความไวมันอัพยังไงเว้ยเออโอเคเรามาลองเอาทีมนี้ท้าทายคนนี้เลยแล้วกันนะครับผมต้องแนะนำว่าให้เอาเร็วกว่านะครับเอ้ยช้ากว่าเลยเออเร็วกว่าก็แย่แล้วเอาซุยฟงขึ้นมาแทนหนึ่งพายุนรกปุ๊บปุ๊บจัดทีมนี่เลยทีมเราก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีสามตัวหลังนะครับก็คือผมแนะนำว่าให้เอาตัวอื่นใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าไอเจ้าไออะไรวะไอเบียคุยะก็ไม่น่าจะได้ ulti นะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ตัวนี้ก็ได้นี่งินปลอมไม่ก็ไอตัวนี้นะครับผมผมขาวเนี่ยโอเคไม่รู้ว่าสู้ได้หรือเปล่าแต่ก็เออมาลองดูแล้วกันนะก็ต่อสู้ auto ไปเลยแล้วกันมาฟังเขานะครับบอกเลยว่าเติมเต็มเต็มนะครับผมเวล วี ไอ พี นี่สิบสองแน่นอนชีเนี่ยผมเอ้าผมได้ ulti ว่าสวยงามมากเส้นวงซากุระเปิดหน้าเคปก่อนไม่ติดขี่สักตัวโอ้โหโอ้โหพายุพัดไปต่อขอใบใบเป็นหนึ่งตัวสวยงามมากจากนั้นก็ตามด้วยมาสายฟ้าต่อย stun โป้งไม่ติด stun โอ้โหติดโคตรยากไปเลยตัวนี้ขอแช้แข็งกับสองตัวติด เอ้าไม่ติดสักตัว ไปเลย อาร์ พี จี ต่อของซุยฟง สุดยอดมากซันเยซื้อปัดหน้าเค้กโบงโบงโบงอุ้ยเครื่องกองหลังเกือบตายครับเดี๋ยวพี่เต้งินแตงโมปาไปที่กองหลัง โป้งแตกโอ้โหโคตรแรงซัดแบบธรรมดาไปต่อนะครับผมโป้งโป้งแล้วก็ซัดเรียบร้อยเบคุยาแตก stun เอ้ยโหโคตรโหดไปไงพูดได้ดังใจนะครับผมเอ้าแล้วตีฝั่งตัวเองทำไมเรายังโง่ดีแล้วฟังเขานะครับผม ulti ใส่ผมมาบ้างโอ้ยทำเป็นเต้ทำเป็นเต้แล้วเบียร์คุยา ulti ไปเลยละกันซึม ไม่เข้านะครับตอนนี้ค่อนข้างถึกมากๆเลยแล้วปิดเกมไปหรือเปล่า ติดขีไปสองทีติดถึงทีมเรานะครับจะมีแค่ตัวเติมแค่สองตัวนะครับฝั่งเขาถึงจะมีไอพี่แว่นชื่ออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะฮะเออไอเซนแล้วก็มีตัวนี้นะครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบเออมันสร้างโล่ให้เพื่อนได้หรือเปล่าแต่ว่ามันมันโหดมากเลยนะคือทุกทีมก็อาจจะควรมีนะแต่ว่าโหต้องซุ่มเยอะมากต้องซุ่มกาชาคือแบบแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องเร็วกว่านะผมเปิดก่อนได้เปรียบอย่าลืมแต่ก็เฉพาะบางทีมนะน้องเบสเอ้า มึงอาจมาตั้งชื่อตามค่า เฮ้ยไอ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 ตัวเออพระอาทิตย์ มาเลยแล้วกันมาสู้ auto ไปเลยมาสู้กับน้องเบสหน่อยครับสู้กับตัวเองก็แน่นอนต้องเป็นฝั่งผมได้เปิดก่อนนะผมเซนบงซากุระชีเน่ปาดหน้าเค้กไปก่อนโป้งอ๋อผมลืมใส่โซนะครับตัวนี้เอ้ยใส่อยู่นี่ว่าจากนั้นพายุนรกพัดโป้งไปหนึ่งทีติดใบสองตัวโอ้โหชนะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมสัดหน้าไปอีกหนึ่งทีโอ้โหถ้าติด stun นี่โคตรโหดเลยนะครับตามด้วยปานวาลีแทงเข้าไป พุ่งโอ้โห ไอ้นี่ไปอีกคือมันเป็นสายสาย debuff เหรอวะฮะทีมผมเนี่ย ปังปังปัง ตามด้วยพี่เต้กินแตงโมปิดฉากกองหลังไปเลยไม่ปูมเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหไม่ตายเช่นเลยนะครับไอ้ส่วนของเออบัคเข็มปัจจีนะครับผม โอเคจากนั้นก็น่าจบเกมได้นะครับพี่เต้ยิงแตงโมกระโดดเอาแตงโมปาหัวแตกเรียบร้อยบอกแล้วอย่ามาตั้งชื่อข้าเฮ้ยเอาจริงๆคือเขาก็ชื่อชื่อนั้นก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรคือแบบขำๆมาตาท้ายเขาแบบตึงๆหน่อยเหอะวะเออไก่ย่างสามขีดคนนี้ผมซื้อไม่ได้นะครับนี่คนที่ชื่ออะไรสปอร์ตอะไรสักอย่างเนี่ยคือดูดูความเร็วเขานะฮะสามพันห้า what the fuck คือเร็วกว่าผมโคตรเยอะก็เลยเออลาก้อยนะครับสู้กับคนนี้ก็ได้ไก่ย่างสามขีด <laughs> ชื่อชื่ออะไรวะเนี่ยฮะชื่อโคตร what the fuck เลยมาเลยเซนบงซากุระชีเน่ปาดหน้าเค้กไปอีกหนึ่งทีแค่สามแสนเท่านั้นนะครับเอาจริงแรงกว่านี้นะแต่ว่าผมถอดโซมาใส่ให้ซุยฟงนะครับผมแล้วก็สัตว์หน้าเค้กไปเลยสตัน เอ้ยประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เพิ่งเคยต่อยแล้วสตันไอ้บ้าเอ้ยแล้วแทงไปต่อโอ้ติดแช่แข็งอีกแล้ว โคตรใส่ดีบัฟแล้วยิงกองหลังไปเกือบสองแสน damage โคตรโคตรโคตรแรงไปไง พลังแห่ง soul ของเบียคุยานะครับผมแล้วพี่เต้ยิงแตงโมไปที่กองหลังไป ฟองแตกเลยไอ้สองตัวอย่างนี้ก็เรียบร้อยด้วยครับผม เจตบไปก่อนเจคนที่สองตามแล้วก็ปาดหน้าเค้กปิดเกมไปที่เรียบร้อยไก่ย่างสามขีดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอาละฮะท่านผู้ชมก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการมาเล่นทีมที่เรียกได้ว่าเหมาะกับสายฟรีนะครับแล้วก็เทคนิคที่เออสายฟรีควรเอาไปนำใช้นะครับก็คือสามารถ ulti ได้ไวขึ้นนั่นเองวิธีก็ง่ายๆนะครับแค่เอออัพตรงนี้นะครับผมนี่เลยครับอัพตรงโซต่อสู้นะครับแนะนำว่าให้อัพเออหลายๆตัวก็ดีนะครับสำหรับทีมหลักนะคืออัพเฉพาะทีมหลักเท่านั้นก็อัพพวกนี้ปุ๊บมันจะเพิ่ม Fury Attack ก็เหมือน mana ให้เราสามารถ ulti ได้เหมือน อาร์ โอ วี อะไรอย่างนี้อะไรวะ อาร์ โอ วี เกี่ยวอะไรวะแล้วก็ให้อัพความไวตรงนี้ครับผมตรงไฟล์นี่ก็คืออัพอาอาจจะเอาของขวัญมาส่งให้น้องๆพวกนี้นะครับแนะนำว่าให้ส่งทีละตัวนะครับไม่ใช่แบบอัดตัวเดียวนะเออแนะนำว่าให้กระจายกระจายกันไปจะได้ความเร็วที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ตรงนี้ครับผมอัพกรอบม่วงขึ้นให้ได้ทุกตัวนะครับหรือว่าอาจจะแบบกรอบม่วงบวกหนึ่งอะไรก็ได้ตามใจท่านผู้ชมฮะหรือว่าอาจจะกรอบฟ้าก็ได้เอาที่ตัวเองแบบเออตันนะครับเวลตันตอนนั้นนะเป็นไงคลิปนี้ครับผมใครที่ได้ Razer Gold ไปนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งสำหรับ Razer Gold ที่ให้บัตรเติมเกมผมมาแจกท่านผู้ชมชาว BEST HA นะครับตบมือให้เขาอีกหนึ่งรอบไป โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊าย บาย See you again
Knows I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
จะ go.
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up.